สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมสวนทุเรียน อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเป็นสวนทุเรียนลุงนาย สวนทุเรียนภูเขาไฟ อยู่ในช่วงทำใบ ช่วงนี้ก็จะเป็น รอการ ทำใบรอบที่2นะครับ เพราะว่าเริ่มจะเข้าหน้าหนาวทุเรียนอีสานเนาะก็จะออกดอกช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกราช่วงนี้ ตอนนี้เริ่มหนาวแล้วปลายเดือนตุลาเดี๋ยวผมจะพาไปชมใบสวยขนาดไหน ไปติดตาม ชมกันเลยครับ
เข็มทองเข็มทองมาแล้ว
เป็นทุเรียนในช่วงทำใบนะครับ ใบ ค่อนบูรณ์แล้วนะครับ ใบเขียว ใบใหญ่เต็มต้นแล้วนะครับ นี่เป็นชุดใบแรกนะครับ ใบแรก ใบแรกใบสอง นะครับ อากาศหนาวเริ่มพัดมา ทำให้ทุเรียน เตรียมนะครับ เตรียมตัวที่จะติดดอก ก็ จะทำการ สะสมอาหารนะครับบำรุงฉีดบำรุงทางใบ และฉีด เปิดตาดอกในช่วงใกล้ๆจะ ทำดอกเราก็จะฉีดบำรุงที่ใต้ท้องกิ่ง ในการที่จะทำดอกเราก็ฉีด บำรุงให้กิ่งเขาเก็บสะสมอาหาร ใบที่เก็บสะสมอาหารได้เต็มที่ใบจะดำ ดำมันวาวเป็นลอน สมบูรณ์ใบใหญ่ ที่สำคัญ ช่วงเอาดอกเราก็เปิดตาดอกด้วยการฉีดใต้ท้องกิ่ง ฉีดใต้ท้องกิ่งนะครับ เพื่อบำรุงดอก และที่สำคัญนะครับ เราต้องดูแลให้เขาสมบูรณ์แข็งแรง เขาจะให้ดอกให้ลูก ให้ผลผลิต ได้มากนะครับ ด้วยการทำใบให้สมบูรณ์แบบนี้ เนี่ยครับจะสังเกตได้ว่าต้นไหน ทุเรียนก็จะสมบูรณ์นะครับ ส่วนนี้ใช้อะมิโนโปรตีน ตราเข็มทองนะครับ เป็นโปรตีน 18 ชนิด ฉีดบำรุงใบ เปิดตาดอกได้ บำรุงลูก ฉีดช่วงหางแย้ช่วงดอก ครบจบในขวดเดียวนะครับ เราใช้ฝาเขียว นะครับ 1 ขวดต่อน้ำ1,000 ลิตรนะครับ แต่ถ้าเราอยากเพิ่ม ให้เขาเข้มข้นขึ้นก็ใส่ 2 ขวดน้ำ1,000 ลิตรได้นะครับ ในราคาประหยัดนะครับ 2 ขวด นะครับ ราคา ไม่ถึง 2,000 บาทนะครับ ใส่ฝาแดง เชื้อราไฟทอปเทอร่า ป้องกันโรคโคนเน่า ป้องกันเชื้อราตามต้น ตามกิ่ง ให้เขาสมบูรณ์แบบนี้เลย ต้นจะสมบูรณ์ใสสวย นี่เลยนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศ รอบๆสวน วันนี้ก็ ได้มาชมกันแบบ ชัดๆอีกรอบหนึ่งในช่วงใบที่สมบูรณ์ทุเรียนใบเขียวเข้มแบบนี้ก็คือสมบูรณ์แล้วนะครับ เราไม่ต้องกังวลใจและกับการทำใบ ได้ขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับก็ถือว่าสมบูรณ์ทุกต้นนะครับปีนี้สวนทุเรียนลุงนายอำเภอขุนหาญสวนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสวนที่น่าจับตามองนะครับสวนเงินล้านสำหรับปีนี้ผมจะพามาชมเป็นระยะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ นะครับคอยติดตามกันตอนต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับอย่าลืมโปรตีนตราเข็มทองนะครับช่วยท่านได้ ประหยัดลดต้นทุนปลอดสารพิษนะครับที่สำคัญ นะครับ ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ห้ามพลาดกันนะครับสำหรับชาวสวนทุเรียน อย่าลืมติดตามตอนต่อไปสวัสดีครับ
เป็นเงินเป็นทองเพราะอะมิโนเข็มทองของไทย ชุนิดน้ำฉีดใบสบายใจแบบผงลงดินงอกงามทันใด พลิกพื้นดินให้เป็นเงินเป็นทองเพราะอะมิโนเข็มทองของ